ว้าวทุกคนครับหน้าตาอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นเทศกงเทศกาลอะไรไปไม่ได้นะครับมันคือวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับทุกคนครับเฮ้ยค้างคาวนายนายกลัวอะไรเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จับนายต้มซะเลยเนี่ย โอเคครับทุกคนครับเราไปดูหน้าตาเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับไปดูกันอุ้ย สวัสดีครับโอ้โหอันนี้คือแบบมายืนรอแบบว่า ทำงานได้ดีมากนะฮะนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอุ้ยเฮ้ยสะดุดตามากทุกคนแมวเนี่ยแมวเนี่ยสะดุดตามากเลยแมวแบบโอ้ยกินข้าวบ้างนะลูกนะฮะคือต้องบอกว่าเกมของเราเนี่ยก็ได้มีฮาโลวีนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล็อบบี้โอเอซิสนี่ผมบอกเลยว่าตกแต่งแบบสวยมากเลยอ่ะเอ้ยดูดิเฮ้ยล็อบบี้โอเอซิสมีแบบว่าหนังสือตรงนี้ด้วยอ่ะเหมือนแบบยกห้องรูปโลกมานะฮะโคตรสวยเฮ้ยตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปได้เหมือนแบบว่าขึ้นไปเอาหนังสือตรงนี้นะฮะเฮ้ยสวยจัดตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะสวยมากนะฮะรอบๆก็ดูเป็นแบบว่าเป็นโทนมืดนะครับล็อบบี้โอเอซิสเนาะแบบว่าให้เข้ากับธีมฮาโลวีนตรงนี้สะดุดตาที่สุด นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะตรงนี้เหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ตรงเนี้ยคือมันเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนจะเป็นแท่นแบบว่าบูชายัญแท่นทำพิธีอะไรอย่างนี้นะครับอูซากู ติดตลกละ เอ้ยตรงนี้มีจักรยานด้วยเฮ้ย เฮ้ยนั่งได้ด้วยเย้โคตรเท่เลยฮะเอาเรื่องจัดนะครับ สวยมากเฮ้ยผมชอบนะตอนแรกผมคิดว่าฮาโลวีนมาจะแบบว่าเดิมๆนะครับตกแต่งก็แบบว่าไม่มีอะไรนะฮะแต่รอบนี้คือผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันแบบว่ามีเป็นโซนแบบว่าหนังสือตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นเกมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับเอ้ยดูดีนะดูดีมากนะครับโอเคนะครับอะไรที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือรถเข็นนะครับทุกคนครับรถเข็นของวันฮาโลวีนนั่นเองโอเคเราไปดูรถเข็นฮาโลวีนกันว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับไปดูกัน เปิดมาก็จะเป็นเสื้อคลุมนะครับเป็นเสื้อคลุมตัวร้ายนะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทองนะครับทุกคนครับก็มาซื้อกันได้นะครับทุกคนครับแล้วก็เสื้อคลุมทำพิธีอันนี้ผมได้ไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะเฮ้ยสเปกเตอร์วิทยาลัยซื้อเลยสวยมากเท่ด้วยอันนี้เอ้ยผมซื้อเลยดีกว่าโอเคซื้อแล้วนะครับต่อไปเป็นหมวกนะครับเฮ้ยหน้ากากอีกาเชดอย่างเฟี้ยวนะฮะโคตรเฟี้ยวเลยแล้วก็หูเสื้อคลุมยาวนะครับหน้ากากอีกานี่ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับก็มาซื้อกันได้เนาะส่วนผมบ๊อบกับผ้ารัดผมอันนี้ก็สองร้อยเพชรนะครับซื้อเลยดีกว่าอันนี้ก็หมวกพ่อมด สองจุดศูนย์ เฮ้ยมี สองจุดศูนย์ ด้วยมีแบบว่ามีความแบบว่าเป็นความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทรงเงามันแบบร้ายๆ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ทองนะครับทุกคนครับราคาถูกมากๆเลยแล้วก็มีขาสัตว์ปีกเฮ้ยห้าดาว สอง พันสองร้อย เพชรนะครับทุกคนครับมาซื้อกันได้นะฮะเอ้ยตรงนี้มันสะดุดตาที่สุดละตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยเห็นเฮ้ยคืออะไรอ่ะมันคือเอฟเฟกต์ออร่านั่นเองนะครับทุกคนครับราคาก็หกร้อยเพชรซื้อเลยเฮ้ยดูดีมากนะครับเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเกมจะมีแบบระบบอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถือว่าดีถือว่าดีผมว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีแบบว่าอลังการอลังการเข้ามาแน่นอนราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วยนะครับหกร้อยกว่าเพชรเองนะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของหน้าตาบ้างหน้าตานี่ก็จะเป็นอุ้ยจมูกเก่าอันนี้ผมได้ไปแล้วหูก็หูเก่านะฮะนะฮะหูกอบลินนะฮะอันเก่าเลยส่วนสีสีเทาหลอนๆผมยังไม่ซื้อละกันราคาก็แปดร้อยเพชรนะครับต่อไปเฟอร์นิเจอร์นะครับเอ้ยมีแมวผู้รับใช้ของแม่มดจัดเลยนะฮะแล้วก็หม้อต้มของแม่มดราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรแมวก็ห้าร้อยเพชรนะครับส่วนเทียนลอยได้เนี่ย สามพัน ทองนะครับซื้อไปเลยนะครับแล้วก็มีวอลเปเปอร์อุ้ยวอลเปเปอร์เป็นแบบว่าตู้หนังสือไม่สิ้นสุดด้วยนะครับส่วนสีสีเทาทุลีนะครับสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับสามดาวแล้วก็สียามค่ำถึงดึกนะครับอันนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็สี Midnight Mystery เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นของคริสต์มาสไม่ใช่หรอเฮ้ยมาไงเนี่ยเจ็ดร้อยเพชรนะครับแล้วก็มีสีบึงหน้าขนลุกอันนี้สี่ร้อยเพชรนะฮะมีประมาณนี้นะฮะหูยแอบเอาเรื่องเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวผมไล่ซื้อเลยดีกว่าซื้อให้หมดเลยนะฮะ มามีอะไรอีกเอ่อโอเคซื้อนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราซื้อไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะอันไหนอีกอันไหนอีกอันไหนอีกชวบ สีผมซื้อดีไหมนะยังไม่ซื้อสีดีกว่านะฮะทุกคนครับเอ้ยซื้อเลยดีกว่าโอเค ยังไงสองจิตสองใจยังเลยผมเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ได้ไปแล้วต่อไปซื้อสีนะครับซื้อไปเลยชวบชวบ โอเคเราซื้อไปหมดแล้วนะครับเฮ้ยนี่นี่นี่เราเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่พูดกับท่านผู้ชมไปอันนี้คืออะไร ม้วนคาถาเก่าอุ้ยราคาอย่างถูกเลยครับทุกคน สองพัน ทองเองอะจัดเลยไหนขอดูหน้าตาหน่อยว่าหน้าตาเป็นอุ้ยสวยมากดูดีเลยทีเดียวนะฮะราคาแบบถูกมาก สองพัน ทองเองอะทุกคนต่อไปดูต่อเลยว่ามีอะไรเข้ามาอีกนะครับในกระเป๋าของเรากระเป๋าตอนนี้มีอ๋อนี่ไงรองเท้าชั่วร้ายนะฮะอันนี้เหมือนเป็นรองเท้าของแม่มดเลยอะนะครับของสี่ดาวเนาะแล้วก็จมูกคดนะครับอันนี้ก็สี่ดาวอุ้ยจมูกแม่มดชัดๆนี่ก็เป็นคางแม่มดนะคางคดนะฮะก็จะแบบว่าเบี้ยวๆหน่อยนะครับทุกคนครับต่อไปสามดาวก็จะมีคัมภีร์ของนักวิชาการนะครับอันนี้สามดาวสวยมากต่อไปเราไปดูใน spin ดีกว่านะครับ spin ตอนนี้เซ็ตจอมเวทซุกซนเฮ้ยห้าดาวถ้าปิดก็ได้ เจ็ดพัน เพชรนะครับทุกคนงามขนาดเลยโอเคผมว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ spin นะฮะเดี๋ยวคงจะเข้ามากันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้ผมบอกว่าเป็นวันแรกของคงจะมาเรื่อยๆนะครับทุกคนครับอย่ารีบอย่ารีบนะฮะใจเย็นๆเดี๋ยวคงเข้ามากันเรื่อยๆนะครับส่วนในรีไซเคิลผมว่าเอ้ยโคมอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นโคมส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่าชื่อมันอ่านว่าไงเนาะ นะฮะ แล้วก็มีเกาะเหล็กด้วยนะครับ เกาะเหล็ก อ๋อ เกาะเหล็กตัวนี้ผมพลาดไปปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหมวกผมก็ได้มาปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ได้แค่หมวกมานะ ส่วนเสื้อนี่ไม่ได้มาเนาะ เป็นเกาะ เสื้อรัดทรงนะครับ สามดาว ผ้าคาดเอวหลายชั้นนะฮะ เออ มีอะไรอีก ดาบปักกระดูกอันนี้ผมได้ไปแล้ว ไม่ใช่แอปเปิลเคลือบยาพิษแน่ๆ ดูจากหน้าตาผมว่าน่าจะเคลือบนะฮะ มีประมาณนี้นะครับ อ๋อ มีตัวนี้ด้วย เฮ้ย season pass บัตรผ่านสีทอง เฮ้ย คืนสยองขวัญ คืนหลอนสยองขวัญ อะไรเนี่ย สมาชิกคนอื่นในกลุ่มของคุณได้รับรางวัลเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เพชร อ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะทุกคนครับ คือถ้าเราเติมบัตรผ่านสีทองเนี่ย คนในกลุ่มเราก็จะได้ ห้าสิบ เพชรนะครับ เหมือนเกมอื่นเลยนะฮะ เวลาเราเปิดได้ของดีๆอย่างเงี้ยนะฮะ คนอื่นก็จะได้แบบว่าได้เพชรได้อะไรไปด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าระบบมันเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราต้องลองกันดูนะครับ มาจัดเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อัพเป็นบัตรผ่านสีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเก็บคืนหลอนก่อนนะครับ คืนหลอนสยองขวัญ เออ แล้วคือยังไงต่อ แล้วกลุ่มจะได้เพชรยังไงต่อ ไหนอะ มีใครได้เพชรหรือเปล่า ไหนอะ ไม่เห็นมีใครได้เพชรเลย ผมขออนุญาตถามก่อน มันน่าจะส่งไปทางจดหมายถูกไหม เฮ้ย อย่างเท่ทุกคน มีเอฟเฟกต์ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง มีดอกไม้ร่วงด้วย ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ สวยงามมาก เฮ้ย ผมชอบนะ เฮ้ย ตกแต่งสวยเกินนะฮะ มีกรอบตรงนี้ด้วยนะครับ สวยมาก ผมชอบนะ แบบว่ามีกรอบตรงนี้ด้วยนะฮะ มีดอกไม้ร่วงด้วย มีแบบว่าเอฟเฟกต์เบาๆนะฮะ สวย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 ถือว่าทำมาดี ถือว่าทำมาดี ตอนนี้นะครับผมก็ได้ถามคนในกลุ่มแล้วว่าเขาได้แบบว่าได้เพชรห้าสิบหรือเปล่า ก็ยังไม่มีใครได้นะฮะ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้ยังไงเนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาบอกแล้วกัน ก็เดี๋ยวฮาโลวีนนะครับ มีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ก็จะมาบอกทุกๆคนเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ สวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี สวัสดีครับ